มาดูน้องเชงวันนี้ให้คุณครูมาลองชูฟัง ขอบคุณ FC จากนครราชสีมาครับคุณวรากร จะจัดให้ครับทางบารุนน้อง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องสาวิลุนซาวเช่นเคยครับ วันนี้รีวิวตัวแบ็กแมนตัวค้างคาวนะครับ แล้วก็ลูกศรออกข้างนะครับ คนละกล่องนะครับ อันนี้แยกอิสระเนาะ
น้ำมันไหล ออกตา
ตัวค้างคาวนี้
สิห้ามก็คงว่าได้
เป็นรุ่น 8 Channel นะครับ
ยืดอกรับความเสียใจ
แต่ ลูกศรนี้จะเป็น
เพราะอายมันบ่มี
หลอด RGB Full Color นะครับผม
หากเจ้าหมดหัวใจ
ประมาณนั้น ถ้าไม่มีเพลงก็
ทำได้แค่มอง
จะวิ่ง step รอนะครับถ้าเพลงมาก็
ดินสิ้น จำต้องก้มหน้ามองดิน
ตัดเข้า VU เลยนะครับ อันนี้ 2 กล่องนะกล่องหนึ่งคุมค้างคาวอีกกล่องหนึ่งคุม
ให้ใจ มันกินน้ำตา
ลูกศรด้านข้างนะครับ ลูกศรด้านข้างผมยังไม่ได้ทำสีนะครับ ค้างคาวทำแล้วนะครับ
บ่ต้อง
ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วค้างคาวครับ
บอกลา บ่ต้องโทรมาถา
อันนี้สูง 45 นะครับ
มไท
ตัวลูกศรออกข้างนะครับ
บ่อยากกลับมา หัวใจบ่ต้องเอ่ยถ้อยคำรำลา
เปรียบเทียบใส่นั่งร้านก็ได้นะครับ
ถ้ามันเกินโก สิเว้ากับน้อง
เต็ม dot เต็มบาร์ได้เหมือนเดิมนะครับ
จอมถือว่า บ่ต้องเป็นห่วงอายนะ เมื่อตัดใจลายกใจให้ เขา
อันนี้เป็น dot กับหยดน้ำนะครับ ของลูกศรนะ แต่ว่าตัวค้างคาวนั้นเป็น dot อย่างเดียวนะครับ ปรับได้นะครับค้างคาวก็ปรับเป็น dot เป็นบาร์ได้นะครับ แต่ว่าหลอดเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ
ยังพอ
ถ้า
ทนได้ เลือดกลัวเจ็บ
สีสมมุติสีแดงอยู่ตำแหน่งที่ 8 สุดเลย
หัวใจ สิเป็น
ก็จะเป็นสีแดงตลอดนะครับ
จังใด ก็ให้
แต่ว่าตัวนี้ดูสีแดงมันจะวิ่งลงมา
เอา อา เกิดแม่นบ่
จนถึงนี่เลยนะครับ มันจะเปลี่ยนสีได้ครับนี่คือหลอดเปลี่ยนสีได้นะครับ
สุขสำ บายคงมี แก่เจ้า
แต่กันน้ำทั้งสองตัวนะครับผม
เพราะว่าความหักสองเฮา
กันน้ำได้
เมื่ออยู่กับเขาเจ้าลืมอา
แต่ห้ามเอาไปแช่น้ำนะครับ <laughs> จุ่มน้ำไม่ได้
ยสา
ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวพาชม
คนเป็นความหลัง
ใกล้ๆ
ห้องให้เท่าใด ก็สร้าง
อันนี้งานเป็น
ขอ
ลงเม็ดสีระเบิดให้อย่างดีนะครับ
เสียแค่คิดโอ
มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้
ด
ผมลงเม็ดเล็กนะไม่ได้ลงเม็ดใหญ่เหมือนเจ้าอื่น
เอาไปลำ ลมคลอกน้ำตา
อันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับ
คน ไปดูแลเจ้าบ่ต้อง
เป็นหลอด
แพ้
RGB Full Color นะครับ เป็นไฟริบบิ้นที่บ้านเราเรียกกันนะครับแต่ไม้ผมยัง
ดอกนะ การ สิเช็ดเอาดอกน้ำตา
เป็นขอบไม้นะครับงานผมเป็นขอบไม้ ยังไม่ได้เขาเรียกเลยยังไม่ได้เก็บสีนะครับผม
ถ้าหากว่า มันไหล
กล่องเป็นตัวนี้นะครับที่คุมไฟแท่งนะครับ
บ่เศร้า
ที่คุมตรงนี้ก็ตัวเดียวกันนะครับ
ขอสิแค่คิดฮอดครับ
ใช้กล่องนี้กล่องเดียวได้ครับ กล่องตัวนี้อยู่ข้างหลังนะครับกล่องคุมค้างคาวอยู่ข้างหลัง
แต่คิดฮอดก็มีแห้ง กีตาร์กับเสียงเองคือเก่า
ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับลิงก์มาจากข้างนี้นะครับ
ไม่ได้ ขอบคุณครับ
ลิงก์จากกล่องตัวเดียวนี่ครับ มานี่ครับ
ขอบคุณหลายๆครับโอ้ย
ใครชอบเต็มบาร์เดี๋ยวผมกดให้ดูดีกว่า
เสียแฟนฟังลำ โอ้ย
ใครชอบเต็มบาร์ชอบ dot ก็กดเลือกได้ครับ อ้าวไปแล้วเสียงกลาง <laughs> เสียงกลางตายแล้วเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปซ่อม ผมกดเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันวิ่งกลับหลังแล้ว ลูกศรกลับหลัง มาแต่เสียงเบสโอเค เดี๋ยวไปซ่อมเครื่องก่อนนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับผม ทำไปด้วย ซ่อมไปด้วย